สวัสดีค่ะทุกคน ใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ กดเลย
ทำใจดีๆไว้นะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปหายามารักษาลูกเอง
พ่อหนูเจ็บ หนูแน่นหน้าอกปวดท้องกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อย
พ่อคิดออกแล้ว มียาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในเข็มฉีดยาอันนี้ ฉีดทีเดียวรับรองหาย
อะไรเนี่ยพ่อพ่อไม่เอาไม่เอา พ่อหนูเจ็บ
เฮ้ย Cartoon Mouse ทำอะไรเสียงดังโวยวายมาถึงข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วนั่นนายทำอะไรกับลูกของนายนะ ลูกของฉัน ไม่สบายเอ้ย ไม่สบายได้ยังไง เมื่อวันก่อน ฉันไปหาการ์ตูนแคทที่บ้าน แล้วจากนั้นลูกของฉันก็ ขอบใจมากๆเลยนะการ์ตูนแคทที่ให้พวกเรามาค้างที่บ้านน่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ Cartoon Mouse มาเถอะเราให้ผู้ใหญ่คุยกันแล้วเรามาเล่นกัน พ่อฮะ ผมไปเล่นกับการ์ตูนแคทก่อนนะฮะ
ได้เลยลูก เออ เดี๋ยวพ่อไปคุยธุระกับคุณลุงการ์ตูนแคทก่อนนะ
ได้ฮะ มานี่เรา Cartoon Mouse มาตรงนี้ ไปไหนอะการ์ตูนแคท แล้วแล้วจะสนุกไหม หนุกอยู่แล้วล่ะ นี่ไงนี่ไง ลูกของเราเข้ากันได้ดีเลยเนาะ Cartoon Mouse ไปเถอะเราไปทำงานกัน
ว่าแต่ไซเรนเฮดอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อนั่นไง โยกใหญ่โยกใหญ่ไอโยยะยะตระแตะจะอะอะ ไหนเหรอการ์ตูนแคทนี่ไงนี่ไงตรงนี้ ว้าวนั่นมันตู้ปลาเหรอมีปลาเพียบเลยฉันขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะได้สิปิดขึ้นไปเลยเอาหัวจุ่มลงไปในน้ำสิเร็วเข้าเร็วเข้า เป็นไงบ้าง ช่วยฉันด้วยฉันจมน้ำ
ไอ้การ์ตูนแคทลูกของนาย
คุณลุงคะถับไปหนูกำลังดูการ์ตูนเมาส์ไว้นะ
เออเออเดี๋ยวลุงจะช่วยเองนะการ์ตูนเมา
หลบไปค่ะคุณลุงคุณลุงไม่เกี่ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออเรื่องมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอ เออเดี๋ยวฉันไปหายามาให้นะ อดทนไว้นะเบบี้เมา ลูกรักทำใจดีๆเอาไว้ เฮ้ยพ่อไม่น่าพาลูกไปที่บ้านหลังนั้นเลย
ปวดหัว
งั้นเดี๋ยวพ่อมานะลูกนะ
ทันใดนั้นเองการ์ตูนแคทก็มาเยี่ยมการ์ตูนเมาส์ ออกไปนะ ทำไมเธอต้องไล่ฉันด้วยล่ะการ์ตูนเมาส์ อย่าเข้ามาใกล้ฉันออกไปเลย ออกไป ทำไมพูดแบบนี้ล่ะฉันอุตส่าห์พาเพื่อนมารักษาเธอนะ ฮะตัวบ้าอะไรเนี่ย
ไอ้กล้าได้ยังไงมาว่าฉัน ถ้านายเจอยาวิเศษจากฉันแล้วก็ รับรอง
นายรู้ไหมว่าฉันโดนพ่อทำโทษอะไรบ้าง เป็นเพราะนายเพราะนายดื้อปีนขึ้นไปบนตู้ พ่อคะหนูไม่ได้ทำนะ Cartoon Mouse เขาปีนขึ้นไปเองอะพ่อต้องเชื่อหนูนะ ไม่ใช่ซะหน่อยพ่อฮะการ์ตูนแคทผลักผมให้ตกลงไป
ลุงต้องขอโทษด้วยนะ Cartoon Mouse เดี๋ยวลุงจะจัดการทำโทษ baby Cartoon Cat เอง มาเน่เดี๋ยวนี้ลูก
Cartoon Mouse นายพูดอะไรหน่อยสินายปีนขึ้นไปเองนะฉันไม่ได้ปีนขึ้นไปเลยพ่อคะหนูไม่ได้ทำนะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆพ่อต้องเชื่อหนูสิ จัดการเลยอะมังจัดการ Cartoon Mouse เดี๋ยวนี้ อย่านะ พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย ขอร้องล่ะการ์ตูนแคทปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันขอโทษวันนั้นฉันอาจจะเข้าใจผิดแต่เธอเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนบอกให้ฉันปีนขึ้นไปบนตู้ปลาตู้นั้นนะ เธอนั่นแหละที่ทำฉัน นี่เธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอการ์ตูนเมาส์เธอเป็นคนที่ปีนขึ้นไปเองนะ อำรองทำยังไงดีอะ
เรื่องนี้ฉันว่า เราต้องจัดการจ้วงให้พรุน
อย่านะ พอเถอะ
Cartoon Mouse นายก็รู้ว่าฉันน่ะร้ายกาจขนาดไหน ดูจากหนามที่อยู่บนลำตัวของฉันสิ รับรองเลย
ดูสิเขากลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วอมองฉันว่าพอแค่นี้เถอะนะไปเหอะไปหาอะไรกินกันเอาเป็นไอศครีมวานิลาดีไหม
อืมก็ดีนะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไป ฉันขอฝากรอยแผลเอาไว้สักหนึ่งสองสามสี่ห้าตามหนามที่ฉันมีได้ปะ ดูดิหนามของฉันมันเรียกร้องว่าหิว หิว หิว
โอ้โห พอซูมใกล้ๆเนี่ย The Imposter น่ากลัวมากทุกคนดูดิ ขนลุกเลยนะเนี่ย
โอ้ยหนู พอได้แล้ว นี่ลุงยืนดูตั้งนานแล้วนะเฮ้ยการ์ตูนเมาส์นายไม่คิดจะช่วยลูกนายเหรอ
เฮ้ย ไม่เข้าใจเลย ทำไมกัน เด็กๆต้องทะเลาะกันด้วยเนี่ย ลุงรู้ ว่าพวกหนูไม่ถูกกัน แต่ว่าการให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
แต่คุณลุงคะคุณลุงก็น่าจะรู้ดีว่าการ์ตูนเมาส์โกหก ใช่ใช่ใช่ลูกนายโกหก ทำให้ฉัน ต้องทำโทษลูกของฉัน ใช่ไหมอมอง ฉันจะไม่มีวันยอมอภัยให้นายเลย Cartoon Mouse
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิพวกนายเป็นพ่อเป็นแม่นะเฟ้ยพวกนายก็ต้องอธิบายให้ลูกเข้าใจถึงความสำคัญของการให้อภัยดิพวกนายจะมายุให้ลูกตีกันแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับเรื่องเนี้ยผมไม่สนับสนุนนะเอาล่ะคืนดีปองดองสามัคคีคือพลังจับมือกันแล้วแยกย้ายไปได้แล้วผมหิวข้าวแล้วจะไปหาข้าวกิน
มาดูกันว่าพวกเขาเหล่านี้จะยอมความกันหรือเปล่า แล้วทำไมทุกตัวละครถึงได้หยุดนิ่งแบบนี้กันนะ ทุกคนว่าเขาจะยอมไหมคะแต่พี่ว่านะเขาไม่ยอมแน่นอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มขยับแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
การ์ตูนแคทกลับบ้านลูกกลับบ้าน
ไม่หนูไม่ยอมนะคะ
เอ้ยอมองนายนายอย่าทำแบบนี้กับลูกฉัน
กลับมาดิครับกลับมาดิครับอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็ตีกันเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วสองตัวนี้ใครเก่งกว่ากันนะอยากรู้มาตั้งนานแล้ว
ก็ต้องเป็นฉันสิ
การ์ตูนแคทเก่งที่สุด
ใครบอกอมองอัดเก่งที่สุดต่างหาก มาดูกันใครชนะ
อ้าว การ์ตูนแคทแพ้เฉย แล้วดู
อมองอัดมาจากไหนกันล่ะเนี่ย
พวกเรามารับ impostor ไปปล่อยที่นอกโลก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วมากันยังไงเนี่ย
พวกเราไม่กลับ พวกเราจะอยู่บนโลกนี้
เอาแล้วไงโอ้โห โดนจัดการกินเรียบเลย ทุกคนคะ ดูเหมือนว่า The Imposter เนี่ยจะร้ายกาจไม่เบาเลยนะคะ แล้วเจ้าตัวเขียวนี้จะรอดหรือเปล่านะ
โอ้โหบางตัวถึงกับปีนหนีเลยทีเดียวเชียวอยู่ไม่ได้แล้วอะ
ไปไหนกลับมาก่อนกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาก่อน
กลับมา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 
โอ้ยวิ่งเร็วจังเลยโอ้ทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวาร์ปได้ด้วยนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ย
ทำยังไงดีล่ะ
ช่วยกันด้วยนะ จัดการ The Imposter ให้ออกไปจากโลกใบนี้กัน
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะห่อมันด้วยเจลลี่เดี๋ยวนี้แหละ เอาล่ะพวกเราพร้อมนะ มาเถอะพวกเรามาประกาศศักดาให้โลกได้รู้ว่าเจลลี่อย่างพวกเราก็เก่งไม่แพ้ใคร เอาละนะ
Three, two, one, go!
มาดูกันนะคะทุกคนว่าเจอรี่จะจัดการ The Imposter ให้กลับออกไปนอกโลกได้หรือไม่ เอาล่ะ
ขยับสักทีดิรอนานแล้วนะ
ลุยเลยเพื่อนฉันเอาใจช่วยลุยโลด
เฮ้ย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 อย่ามาโจมตีตากล้องได้ไหมเนี่ย เจลลี่ นี่ฉันเองฉันเป็นตากล้อง วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ